สามสิ่งนี้ ไม่ได้โฆษณา สินค้านะคะ แต่สามสิ่งนี้เอามารวมกัน เป็น น้ำยา เปลี่ยนสีผม แต่ข้อสำคัญมันอยู่อย่างนี้ อัน ถ้าเราใช้ น้ำยาอุทัยมาก ผมมันก็ มันก็จะออกม่วงเยอะ ถ้าน้ำยาอุทัยมาก อันนี้ น้ำยา แสนหมึก แสนหมึก ก็ซื้อตามร้านขายยาทั่วไปแหละ ที่ที่เด็กๆต้อง เอาไว้ใช้ป้ายลิ้นอะลิ้นเป็นฝ้าเป็นฟางเนี่ยก็ใช้น้ำยาแสนหมึก ขวดละสิบสี่บาท ขวดอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้นี่ คือ conditioner conditioner ก็คือ ไม่ใช่น้ำยา สระผมนะ แต่เป็นครีมนวดผมต้องใช้ครีมนวดผมสามสิ่งนี้ ถ้าน้ำยาอุทัยน้อยหน่อย มันก็ผมมันก็จะออกไปทางสีน้ำเงินมากหน่อย แต่ ไอ้ที่ทำเนี่ย เพราะว่า ยังใหม่ๆอยู่ยังไม่ทราบเนี่ยเพราะน้ำยาอุทัยมันแดงไงสีแดง ทีนี้ที่ทำเนี่ยนะ มันไปใส่น้ำยาอุทัยมากเกินไป ผมก็เลยเป็นอย่างนี้ที่เห็นเนี่ย เป็นสีออกม่วงจากเดิมผมขาวแงแก่เลย แล้วเป็นม่วงและ แล้วก็ทดลอง ทดลองว่า มือข้างนี้นะ ก็คือจับ จับย้อมไปเลยโดยไม่ได้ใส่ถุงมือ ดูซิว่า สีมันจะติด อยู่ได้ กี่วันอันอันนี้มือก็จะทำงาน เกี่ยวกับน้ำตลอดมันมันก็ออกไปเยอะและเมื่อคืนนี้ก็สี สีม่วงชัดเจนเลยแต่มือข้างนี้ ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมันก็ไม่ ไม่เลอะมากก็คือสามสิ่งนี้เอามาผสมกันนะ แล้ว ใช้ เอ่อพอกพอกที่ผมขาวๆนี่แหละ พอก อันนี้พอกแล้วก็หลับไปทั้งคืนเลย พอตื่นขึ้นมา ก็ ล้างออก คนแนะนำบอกว่า ไม่ต้องสระล้างผมออกเฉยๆ มันก็คือเหมือนครีมนวดผม ที่เราหมักผมทั้งคืนนั่นแหละ ครีมนวด มันก็ติดเลยผม แต่มันเป็นสีม่วง ดังที่อย่างที่โชว์ให้เห็นเนี่ย เออ ลงทุนไม่ถึงไม่ถึงเท่าไหร่อ่ะ ไม่ถึงยี่สิบบาทอ่ะ มันมันมันก็ดีกว่าไปซื้อ น้ำยา ย้อมผมเปลี่ยนสีผมซึ่งราคามัน ไม่ได้ถูกเลย สองสามร้อยขึ้นไป อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการ ประหยัดทรัพย์